ว่างเว้นจากการสัมภาษณ์ไป พอสมควร เพราะว่าคนที่นัดได้มีแต่คนไกลๆแล้วเราก็ไม่มีเวลาไป อี พี นี้นะครับ จะพิเศษกับ อี พี อื่นๆนิดนึง เพราะว่าปกติเราจะคุยกับคนไทยในไต้หวันที่มาทำงานที่ที่ไต้หวันนะครับ ก็มาในสถานะแรงงาน แต่ว่าน้องคนนี้ก็คือพิเศษนิดนึง อี พี นี้เราจะคุยกับนักศึกษาปอโทที่มาเรียนอยู่ที่ไต้หวันนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกคนพบกับน้องลิ่ว
ลิ่วครับ
ออกเสียง <laughs> พี่ออกเสียงถูกไหม
ลิ่วก็เหมือนเลขหก
ลิ่ว อ่าแอบถามนิดนึง มาจากครอบครัวคนจีนไหม
มีเชื้อจีนครับแต่ว่าบรรพบุรุษที่เป็นคนจีนนี่ก็คือจะเป็นพ่อของ พ่อของย่ากับพ่อของปู่
อ๋อ เพราะว่าอันนี้แอบเดานะ
คืออาผมแกอยู่ญี่ปุ่นแล้วตอนแรกตั้งชื่อให้ว่าริว
อาริว
แต่ว่าตอนผมเด็กๆผมไม่ชอบมันก็เลยเปลี่ยนเป็นริว
อ๋อ โอเคพอเข้าใจ ปีนี้ลิ่วอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ตอนนี้ยี่สิบห้าครับแต่เดี๋ยวเดือนหน้ายี่สิบหก
อ่ายี่สิบหกละ ก็ ลิ่วเป็นคนภูมิลำเนาจังหวัดอะไร
อ่าผมโตมาอยู่ขอนแก่นครับแต่พอมหนึ่งก็ย้ายไปอยู่ปทุมธานีแต่ว่าเรียกว่าเป็นคนขอนแก่นแหละ
เป็นคนขอนแก่น
คนขอนแก่น
แต่ว่าไปเติบโตที่ที่อื่นเลยแล้ว ลิ่วมาที่ไต้หวันอะ รวมๆระยะเวลาเลยตอนนี้กี่ปีแล้ว
ตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณสองปีครึ่งครับตอนนี้
อืม
สองปีครึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตถามแบบว่าเกี่ยวกับการเรียนที่ไต้หวันนิดนึงแล้วกันครับว่าเรียนอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เรียนปริญญาโทครับที่ กัวลี่จงยางต้าเฉียเนอะมอก็อยู่จงลี่แหละ เรียนตอนนี้เรียนเกี่ยวกับสาขามันชื่อว่า Network Learning Technology นะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ เป็นเราจะใช้เทคโนโลยีไปส่งเสริมการศึกษาครับคนส่วนมากที่จบมาคือคือไม่ได้เป็นอาจารย์นะส่วนมากจบมาเป็น โปรแกรมเมอร์อยู่ไต้หวันนี่แหละเพื่อนๆไต้หวันที่จบมา
อืม งี้ถามหน่อยก็คือด้วยความที่คนที่มาเรียนกับคนที่มาทำงานเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดไม่เหมือนกันเนาะ ทำไมถึงมีความสนใจแบบว่าอยากที่จะมาเรียนที่ไต้หวันหรือว่ามันเป็นสายตรงของมันหรือว่ายังไง
ก็ มัน มันเป็นช่องทางแล้วกันแล้วกันครับต้องพูดถึงตอนเรียนมหาลัยเนาะ ตอนเรียนมหาลัยประมาณตอนปีสี่เทอมต้นประมาณนี้อาจารย์อาจารย์เขาดูเขาก็ดูอาสาสมัครว่าใครอยากมา internship internship ก็คือฝึกงานครับในมหาลัยแต่จะเรียกฝึกงานไม่ได้หรอกเรียกว่า ไปเรียนรู้ทำโปรเจกต์นั้นนั่นนี่มากกว่าอาจารย์เขาถามว่าใครอยากไป internship ที่ไต้หวันบ้างผมผมกับเพื่อนก็ไปสมัครสมัครกัน ทีนี้ผมผมผมกับเพื่อนสองคนก็ผ่าน ทีนี้ผมก็ไป internship สี่เดือนที่ ที เค ยู ครับตั้งตั้นเจียงต้าเฉียภาษาอังกฤษนี่ทำกัง University ก็คืออยู่ตรง อยู่ตรงตั้นสุยแหละ
อืม
ตอนนั้นก็ internship ฝึกงานเสร็จเราก็แต่เราตอนเราไป internship เราก็ไม่ได้ตรงสายเพราะเราเป็นเด็กคอมพิวเตอร์เนาะเราโค้ดเนาะพอเราไป internship เราไปเกี่ยวกับ วิศวะ พลศาสตร์มาเนี่ยเกี่ยวกับ aerodynamic อะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ พอพอ internship เสร็จก็ ครอบครัวเราก็ไม่ค่อยมีเงินเยอะเนาะก็เลยแบบตอนนั้นเราแค่ไป internship ตอนมหาลัยเนาะพอเรียนจบมหาลัยเสร็จหนีไปทำงานปีหนึ่ง หนีไปทำงานเสร็จ
ที่ ที่ไทยเหรอ
ที่ไทยครับ
อ๋อ
ทำงานก็เป็น web developer แหละก็เป็นเป็นโปรแกรมเมอร์ทำเว็บไซต์ประมาณนั้นแหละ ทำได้ประมาณปีหนึ่งแล้วสักพักเพื่อนก็เพื่อนไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเออ อยากไปเรียนปอโทไหมอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมันมันมีหลายช่องทางครับก็คือส่วนมากคนไทยก็อาจจะเหมือนผมเลยก็คืออาจารย์เขารู้จักกัน รู้ดูว่าคนนี้โอเคไหม ถ้าผ่านถ้าผ่านคุณสมบัติเขาก็จะให้มาเรียนอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือโชคดีมากเนี่ยมาเรียนอยู่นี่
ก็คือแบบการแนะนำจากอาจารย์ที่รู้จักมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อืมก็เลยได้มีโอกาสมาต่อปอโทที่นี่ ไปเลย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้แบบอันนี้พูดถึงว่าสำหรับคนทั่วไปที่อยากมาที่ไต้หวันนะแบบว่าอยากอยากมาเรียนอะไรเงี้ยเราสามารถแบบแนะนำเขายังไงได้มั่งไหมอะ
ผมว่าผมแนะนำได้ครับก็คือหลักๆคนที่มาเรียนไต้หวันนะครับก็มีเรียนจีนใช่ไหม
อืม
เรียนปปตรีก็มีบ้างส่วนมากที่ก็คือปโทปเอกปตรีนี่คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าปตรีนี่ยากเพราะว่าต้องได้ภาษาจีนแน่นเลยล่ะถึงจะมาเรียนได้
อืม
ผมพอมีคนรู้จักอยู่คือเขาก็ได้ภาษาจีนเลยแต่ปโทกับปเอกผมว่าอาจจะไม่ยากเพราะว่าเราใช้ภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆที่ผมรู้จักส่วนมากก็ปโทปเอกหมดเลย
ถ้าเราจะมาเรียนปอตรีที่ไต้หวันใช่ไหมเราก็มีคุณสมบัติแบบเรื่องภาษาเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเรามาต่อปอโทก็แค่เป็นเราค่าตรงสายของเรามา
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนมากส่วนมากเขาก็ตรงสายแหละแล้วก็แล้วก็ดูว่าเราพอโอเคไหมอะไรเงี้ยทุนเขาให้เท่าไหร่
ประมาณนี้
เราอยู่ได้หรือเปล่า
อืม
มีใครส่งไหมอะไรประมาณนี้ส่งส่งเสริมค่าใช้จ่ายนั่นแหละมันแล้วแต่คนนะมันแล้วแต่ช่องทางแต่ละคนนะ แต่ปอโทกับปอเอกผมว่าอาจจะไม่ยากถ้าเรารู้ช่องทาง
โอเค งี้มาอยู่ไต้หวันได้ก็ถือว่าสักระยะหนึ่งแล้วแหละพอมาถึงไต้หวันนะครับจำแบบ ย้อนกลับไปนิดนึงแบบความรู้สึกแรกของไต้หวัน ที่เรามาถึงปุ๊บเราเห็นไต้หวันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ตอน internship ไหมหรือว่าตอนมาเรียนโท
อ่าย้อนไปครั้งแรกเลยก็ได้ตอน intern เลยก็ได้
ครั้งแรกนะครั้งแรกคือ นั่งเครื่องบินมาจากดอนเมืองนะครับ ลงมาเสร็จโอ้โหฝนตกครับแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โห มันคือ first impression นะความรู้สึกแรกที่พบคือโอ้โหพระเจ้าแย่แล้วหลังจากนั้นก็ได้นั่งรถรถตู้นะครับจากจากเทาหยวนมาตั้นซุยเนาะก็คือมันก็ไกลแหละครับแล้วความรู้สึกแรกคือโอ๊ย ทำไมถนนมันแคบจังแล้วทำไมฝนตกแรงอะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> แล้วขึ้นหอไปเสร็จ มันเป็นหอสูงๆครับหอพักนักศึกษา
อืม
ได้ยินเสียง รถขยะไต้หวันตื้อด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 ื้อ
อ่า
ตอนแรกรู้สึกว่าโอ้ ผมมาทำอะไรที่นี่ผมคิดถึงบ้าน ปรับตัวยากมากครับตอนแรก
คือสภาพอากาศด้วยใช่ไหมนะเพราะว่า
ใช่ครับ
มืดครึ้มเนี่ย
ใช่ครับแต่วันแรกที่ผมมานี่น่าจะไต้ฝุ่นเลยคือแรงมากครับ
อืม
แต่ว่าก็ตื่นเต้นด้วยแต่ก็รู้สึกปรับตัวไม่ทัน
แล้วความรู้สึกตอนเนี้ย เราเปลี่ยนไปจากวันแรกมากไหมอะ
ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะนะตอนแรกเรา เราไม่ชินเราทำใจไม่ได้แต่นะแต่ตอนนี้คือเรา เราไม่ได้กังวลเรื่องนั้นละเรากังวลว่าเรื่องภาษามากกว่า
อืม
วัฒนธรรมเราก็พอเข้าใจเพราะว่าเริ่มอยู่มาสองปีแล้ว
ภาษาจีนมีพื้นฐานไหมก่อนมา
ก็ เรียกได้ว่าพอมีครับแต่ว่าได้มันแค่นับเลขได้ครับเพราะว่าผมตอนผมเรียนประถมเลยปปหนึ่งถึงปสี่นี่ค่อนข้างเรียนไม่เก่งแล้วที่โหลไว้ละเรียนภาษาจีนได้ที่โหลตลอดก็เลยไม่เข้าหัวเลย
แต่ก็ยังแบบผ่านผ่านมาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผ่านมาบ้างครับพอได้ตัวเลขแค่นั้นแหละ
อ๋อ คือหลายๆคนนะกังวลว่าอ๋อจะมาเรียนที่ไต้หวันอย่างเงี้ยภาษาแบบจะต้องแบบดีประมาณไหนอะไรประมาณเนี้ยเราก็ได้รู้ไปแล้วว่าโอเคแหละถ้าคุณจะมาเรียนปอตรีก็คืออาจจะต้องแบบแน่นหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องใช้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณมาต่อปอโทหรือว่าปอเอกอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะใช้แค่ อ่าในส่วนที่ที่จำเป็นจะต้องสื่อสารเฉยๆไหมส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษด้วยซ้ำ
เป็นภาษาอังกฤษครับแต่ว่ามันแล้วแต่คนเนาะเพราะว่าในแลบก็มีแบบคนเพื่อนๆอินโดนีเซียเนาะตอนแรกเขาไม่ได้เลยแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งคนไต้หวันก็แทบไม่ได้เลยแต่อยู่ไปอยู่มาปีหนึ่งเขาก็ค่อยๆได้ครับ
อ๋อเพราะว่าคนรายล้อมรอบตัวเราใช้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่
ใช่ครับมันเหมือนสภาพแวดล้อมบังคับอะไรเงี้ย
อืมถ้างี้มาอยู่ที่ไต้หวันสักระยะหนึ่งละ ก็ต้องมีประสบการณ์การใช้ชีวิต มีเหตุการณ์ไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจแล้วก็ชื่นชอบไต้หวันมาก
โอ้โหอันนี้
มีไหม
อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากประทับใจใช่ไหม
อืม
เอ๊ะผมนึกก่อนมันประทับใจหลายเรื่องเนาะ ผมประทับใจตรงที่อ่าบางทีเราหลงทางเนาะเราก็แบบอ้ำอ้ำอึมพูดภาษาอังกฤษไปให้ดูให้ดู Google Map สักพักเอิญเขาแบบพยายามรุมล้อมช่วยเรา
อืม
อันนี้ผมประทับใจมากที่แบบมาช่วยอะไรอย่างงี้
ก็อาจจะไม่ได้สื่อสารภาษาจีนได้ขนาดนั้นแล้วแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือเรา
ใช่ครับแต่ว่าผมว่าเขากลัวมากกว่ากลัวกลัวพูดผิดแล้วเพราะว่ามันมันก็มีครั้งหนึ่งผมก็ประทับใจนะคือผมผมถามป้าข้างๆภาษาเป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่ารถคันนี้ลงจงลี่ไหมมันเป็นรถด่วนรถไฟมันจะมีแบบ local เนาะธรรมดามันมี
อืมอืม
express อะไรก็ว่าไป ป้าเขาบอกว่า ป้าพยายามไม่พูดสักพักผมเปิดแบบ เปิดแบบดูจงลี่สักพักป้าบอกอ๋อแล้วป้าอ๋อป้าอ๋อคันนี้มันลงนะอะไรเงี้ยคือป้าเขากลัวเขาก็อยากช่วยแต่ใจหนึ่งคือเขา
อืม เขาก็กลัวจะสื่อสารผิดพลาดอะไรประมาณนี้ด้วยแต่ว่าเขาก็สุดท้ายก็พยายามช่วยอยู่
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม
ก็เลยเริ่มเริ่มเข้าใจคนที่นี่มากขึ้น
อ่าคือเราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาสักระยะหนึ่งละอย่างที่เราเคยบอกไปก็คือมีเรื่องที่ดีก็อาจจะมีเรื่องที่ คิดว่า <laughs> ไม่ค่อยโอเค
มีครับอันนี้เคยพูดใน TikTok แล้วก็คือผมผมมาขี่โกโกโร่สุดที่รักผมมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะเราก็แค่ตามพี่ชายไปเข้าปั๊มน้ำมันเนาะ แล้วพี่แกก็ ให้แบงค์แบงค์ร้อยไปแล้วเหมือนทอนไม่ขาดไม่ครบมั้งไม่รู้ความผิดใครนะ
อืม
คือพี่ผมกับป้าเถียงกันแต่ผมก็แบบมาช้านะตามมาตามแกมาช้าสักพักเขาก็เริ่มเถียงกันแล้วพี่พี่ชายก็ไม่ยอมก็เลยไปคุยกับผู้จัดการให้เปิดกล้องดูป้าก็บอก ไม่ใช่ความผิดฉันนะอะไรอย่างงี้ผมเริ่มฟังจีนออกแล้วไง
อืม
แล้วแล้วพอผมไปจอดคุยกับพี่เขาป้าเขาก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ยป้าก็พูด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 บ่นใหญ่เลยว่านี่ไม่ใช่ความผิดฉันนะพี่เพื่อนคุณนะหาว่าเอา
อืม
ใส่ร้ายฉันว่าฉันทอนเงินไม่ไม่ครบมันคือเงินสิบสิบสิบหยวนยี่สิบหยวนแล้วมันถืออาจจะไม่เยอะแต่ว่าคือพี่ชายผมเขา
อืม รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง
มันไม่ถูกต้องใช่มันเป็นเรื่องความไม่ถูกต้องมากกว่าก็เลยไปคุยกับผู้จัดการมาป้าก็มาคุยกับผมผมก็เริ่มรำคาญละผมก็เลยบอกว่าผมก็เริ่มตีมึนบอกว่าฮะ ผู้หาไปซื้อว่าจะจังหวัดผู้หาก็ประมาณบอกประมาณนะโทษทีนะผมพูดภาษา
อืมอืมอืม
ภาษาจีนผมไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ป้าบอกฮะ นี่ผู้ชื่อไต้หวันเลยคุณไม่ใช่คนไต้หวันเหรอ นี่ชื่อเวียดนามเหรอบอกว่าเขาก็ถามว่าคนคุณเป็นคนเวียดนามเหรอ
อืม
ผมก็บอกว่าไม่ใช่ผมเป็นคนไทยพอผมบอกว่าเป็นคนไทยแต่แล้วป้าก็ทำหน้าไงบอกโอ้ไทยกัวมาโอ้ไทยกัวเหรอผู้ชิง ผู้ชิงชัว ยิ่งเหมือนแกพูดอะไรเนี่ยจำไม่ได้แต่แกบอกว่าคนคนไทยพูดอังกฤษไม่ได้
อืม
เออผมก็แบบฮะ ผิดคนละ <laughs> ผมกับพี่ <laughs> ผมกับพี่พูดได้แล้วพี่คนนั้นนี่ยิ่งหนักเลยมีวีซ่าอเมริกาด้วย
อืม
ผมก็ถ้าจะมาเรียนก็ต้องได้อยู่แล้วนะผมก็ไม่อยากเถียงกับป้านะแต่คือ แม่ประทับใจมากตอนตอนนั้น อารมณ์ดีก็เสียงดังอารมณ์ไม่ดีก็เสียงดัง
ยิ่งแบบโอ้ยไม่ต้องมาโทษฉันอะไรประมาณนี้ป่ะ ต้องถามก่อนว่าปกติอะเราเรียนอยู่ที่เนี่ยแล้ว เรามีพอจะมีเวลาว่างแบบได้ออกไปท่องเที่ยวได้ออกไปอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ค่อยมีเวลาว่างครับแต่ว่าก็ได้ไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยไปเที่ยว จิวเฟินจีหลง
มีที่ไหนที่แบบอยากแนะนำให้
ที่
แบบคนที่จะมาเที่ยวไต้หวันนะแบบโอ้ที่นี้ต้องไปเลยอะไรเงี้ยที่เราชอบอะ
ที่ผมชอบแล้วผมว่า น่าจะจิวเฟินมั้งเพราะว่ามันยังไงมันมันอาจจะแบบ เหมือนเดินเดินเล่นช้อปปิ้งกันแต่ว่าจะได้เข้าใจว่าแบบโอ้ประเทศนี้เป็นภูเขานะอะไรเงี้ย
อืม
มีอะไรให้ซื้อมีชานะมีมีนี่ที่จริงเดินพี่ที่จริงผมไม่ต้องแนะนำหรอกเพราะว่าตอนผมเดินไปโอ้โหที่นี่ประเทศไทยหรือเปล่า
<laughs> อ๋อคนไทยเยอะ
<laughs> คนไทยเยอะมากครับ
โอเค ถามหน่อยว่า ถ้าไม่ค่อยมีเวลาประมาณเนี้ยกิจกรรมยามว่างที่ที่พอจะมีเวลาได้ทำของเราอะ มีอะไรบ้าง
กิจกรรมยามว่างเหรอ เอ๊ะก็หนึ่งนะครับผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อืม
ชอบขี่รถเล่นไปนั่นไปนี่มั่วๆอะไรเงี้ยก็คือเชิงว่าแบบอ๋อเข้าตอกนี้เข้าซอยนี้ไปเมืองนั้นเมืองนี้ศึกษาวัฒนธรรมเนาะ ก็เลยออกมอเตอร์ไซค์มา สองก็คือนะดูจากขอบตาก็ดูแล้วว่าชอบเล่นเกม แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพราะว่าเล่นแล้วเหนื่อยสงสัยแก่แล้ว
<laughs> ตามแผนก็คือเดี๋ยวใช้เวลาอีกประมาณไหนอะถึงถึงจะจบแบบอ่า part เนี่ยของของการเรียนปอโทอะ
ที่จริงส่วนที่จริงส่วนมากสองปีเขาก็จบแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ผมสองปีครึ่งเนี่ยก็คือ
อืม
นักเรียนมีปัญหาเหมือนกันแต่แต่คือต้องเกิดกันว่าเราทุกคนมันมีปัญหาต่างกันเนาะ
อืม
เพื่อนเพื่อนส่วนมากเขาก็ ยังไงอะมาก็เรียนอย่างเดียวครอบครัวส่งเหรอแต่เราแบบมานี่ไม่ใช่แค่มาเรียนเรามาทำงานด้วย
อืมอืม
คือก็ไม่ได้ตั้งใจทำงานด้วยหรอกแต่คือมันค่าใช้จ่ายมันสูง
อืมอันนี้เข้าใจ
เอาตรงถ้ามาก็คืออยากให้แบบมั่นใจว่าครอบครัวส่งไหวมากเพราะว่ามามันจะเหนื่อยตัวเองเหนื่อยครอบครัว
คือต้องแบบมาหาจ็อบเสริมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็แผนของเราในอนาคตคือยังไงอะ ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบแล้วอาจจะกลับไปหรือว่าจะทำงานที่นี่ต่อ
ก็คืออยู่ที่นี่แน่ๆครับก็คือเราเรียนจบแล้วเนาะเราจะได้วีซ่าที่เรียกว่า job seeking มันมันวีซ่านี้มันจุดไว้อยู่ต่อได้ประมาณหนึ่งปีเลยแหละ
อืม
คือหนึ่งปีเราต้องหางานให้ได้
อืม
ผมก็กะว่ายังไงก็มาขนาดนี้แล้วต้องหางานให้ได้แล้วก็เขาเรียกอะไร เอ พี อาร์ พี เหรอ Permanent เอ อาร์ ซี
อ๋อเอ
กามาถาวร
อ่าอ่าอ่า
คนไทยเรียกงี้
อืม
ใช่ครับก็คือเอาแน่ๆก็คือจะให้ได้บัตรนี้ก่อน อยู่ต่อหรืออะไรต่อก็ค่อยว่ากันแต่คือการจะอยู่ยาวๆที่นี่ยังไงดีคือการเรามาเรียนเนี่ยเราถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลเนาะ
อืม
รัฐบาลเขาเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจแต่รัฐบาลเขาก็อยากจะให้เราแบบเอาความรู้ประสบการณ์ที่เนี่ยแล้วก็ทำงานต่อที่นี่แหละแต่ว่าความเป็นจริงผมว่ามันไม่ใช่ไงแบบมันอยู่ที่โรงงานมันอยู่ที่ออฟฟิศโรงงานนั่นนั่นนี่นี่ด้วย
อืม
เพื่อนเพื่อนผมบางคนก็แบบ ยอมแพ้ครับกลับไทยไปแล้วอาจจะไม่ชอบบรรยากาศอาจจะแบบ อยู่อยู่มาหลายเดือนแล้วไม่ได้งานหรืออาจจะแบบอยู่ไทยได้เงินเยอะกว่าแต่คือ
อืม
บางคนเขาก็ได้งานแต่คือหนึ่งคือเขาอาจจะไม่ได้ให้เงินเยอะสองคือเขาอาจจะแบบต้องการคนที่พูดจีนปลอเลย
อืม
ซึ่งซึ่งข้อสองเนี่ยยาก
งั้นก็คือแผนแล้วคือประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบแล้วก็คืออาจจะต้อง ลองลองดูงานที่นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็หวังว่าจะอยู่ที่นี่กันนานๆเพราะว่า <laughs> แผนของพี่ก็คือ ว่าจะอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่ว่า แรงงานมันก็จะคนละอีกคนละอารมณ์กันเนาะพูดถึงอืมประเด็นก่อนหน้าถามไปแล้วเกี่ยวกับความประทับใจที่ไต้หวันอันนี้อยากถามเกี่ยวกับ ชอบอะไรในไต้หวันบ้าง
หนึ่งคือ ระบบขนส่งสาธารณะเนาะ
อืม
คือต้องยอมรับแหละว่าทุกวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าวันไหนที่เราแบบขี้เกียจแล้วแบบโอ้โหอยากไปไทเปจังเลยก็ อาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงนั้น
อืม
สสถานีรถไฟแล้วก็นั่งรถไฟไปซึ่งมันสะดวกมากหรืออาจจะอยากไปไทจงอันนี้ก็ง่าย รถเมล์ก็ส่วนมากก็ทุกที่แต่อาจจะต้องรอหน่อยนะครับสองก็คือ เรื่องไฟฟ้ามั้งสาธารณูปโภคครับน้ำประปาไฟฟ้านี่อยู่ไต้หวันมาทุกวันนี้ยังไม่เคยเจอไฟดับเลย
จริงจริงจริง
จริงครับตอนตอนผมอยู่เมื่อก่อนกรุงเทพทำงานผมอยู่บางซื่อเนาะ โอ้โหไฟดับมันก็ไม่บ่อยแต่มันก็ดับ
ก็คือขนส่งสาธารณะแหละค่อนข้างโอเคความปลอดภัย
ใช่ครับขนส่งสาธารณะความปลอดภัย
อืม
รวมๆแล้วมันคือ life quality นะมันคือคุณภาพชีวิต
อืม
ที่แบบเราใช้ชีวิตอยู่นี่ แล้วชีวิตประจำวันเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยรถไฟธรรมดาบ้านเรานี่ผมไม่ค่อยอยากขึ้นนะแต่ที่นี่รถไฟธรรมดาคือพึ่งพาได้
อืม
ค่อนข้างตรงเวลาแล้วก็มีทั้งรถธรรมดา รถรถช้าแต่ก็มีรถเร็วเลย
อืม
มีที่จริงมีรถไฟความเร็วสูงด้วยแต่อันนั้นก็คือพิเศษหน่อย แพง
เออนิดนึงสำหรับคนที่แบบด่วนจริงๆเอาด่วน ก็สำหรับคนที่คิดว่าอยากจะมาที่ที่ไต้หวันนะครับแล้วก็กลัวว่าจะใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากหรือว่าอะไรเงี้ยก็จริงๆอ่ะมาได้เลยเพราะว่า มันค่อนข้างสะดวกสบายแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ไต้หวันอาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่ มีค่าตอบแทนสำหรับแรงงานแบบสูงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ก็ก็มาง่าย <laughs> ก็มาง่ายก็มาได้นะครับคิดว่าพอเราได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆแล้วอะครับผ่านไปสักระยะหนึ่งอะอ่าเรามาเรียนใช่ไหมนอกจากความรู้ความสามารถที่เราได้รับได้จากการเรียนรู้อะนอกเหนือจากนั้นน่ะได้อะไรจากที่นี่บ้าง
ก็ก็ภาษาก็แน่ๆแหละครับภาษาทำไมที่นี่พูดจีนใช่ไหมสองคือวัฒนธรรมเนอะมนุษย์เราค่อนข้างต่างกันนะครับคือ ไทยกับไต้หวันนะแบบคนอย่างอาหารก็ได้อาหารไต้หวันเนี่ยค่อนข้างไม่เหมือนคนไทยเลย
อืม
แต่คนไต้หวันเขาบอกชอบอาหารไทยนะแล้วก็มันก็มีข้อดีต่างกันแหละก็คือสามก็อาจจะเป็นพวก ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะคือคนคนที่นี่ก็จะแบบ มีแบบทริคอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยในการใช้ชีวิต ค่อนข้างไม่เหมือนคนไทยบางอย่าง
ทุกคนทุกคนในทุกวันนะใช้ชีวิตมันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ก็ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตที่ไต้หวันใช่ไหม
ใช่ครับมาไต้หวันนะผมที่ที่ผมเรียนจบช้าผมไม่กลัวนะผมผมหนึ่งผมไม่กลัวเรียนไม่จบนะแต่ว่าข้อดีผมกลัวสุดคือ ค่าของชีพค่าอาหารอะไรแพงมาก
จริง
จริงครับ
ก็ใช้ชีวิต
ใช่ครับ
<laughs> ใช้ชีวิตไปหาประสบการณ์ชีวิตด้วยได้ภาษาได้นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายก็คิดว่า ต่อยอดได้ในอนาคตแน่นอน ก็ อันนี้ก็เป็นมุมมองประสบการณ์ชีวิตของของคนไทยในไต้หวัน คนหนึ่งนะครับที่ที่อาจจะเข้ามาอยู่ที่ไต้หวันในสถานะของคนที่มาศึกษาต่อนะครับก็อาจจะมี มุมมองประสบการณ์การใช้ชีวิต ต่อไต้หวันอาจจะมีบางมุมที่คล้ายๆกับพี่ๆแรงงานแหละบางมุมก็อาจจะแตกต่างไปด้วย กิจกรรมที่ทำมันมันไม่มันไม่ค่อยเหมือนกันครับก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์เป็นแง่คิดบางอย่างเป็นมุมมองสำหรับคนที่อยากจะลองเข้ามาเรียนที่ไต้หวันหรือว่ามาทำงานที่ไต้หวันก็ดีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเลี้ยวมากๆที่ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในรายการพอดแคสต์นะครับแล้วก็ อาทิตย์หน้าจะเป็นใครก็อย่าลืมกดติดตามไว้ทุกวันอาทิตย์ตอน ห้าโมงนะครับผมทาง YouTube ช่องนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับพี่
อืม